อ่ะ
เรียกว่าบ้านข้างวัดค่ะ
เห็นแล้วแต่ว่ามันทำไมไม่เห็น ที่นี่ที่ไหนคะ
ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านข้างวัดค่ะแต่ก่อนจะเป็นชุมชนเล็กๆเพิ่งจะ
อืม
ทำกันได้ประมาณ3 ปีนี้ค่ะสมัย10 กว่าปีก่อนไม่มี
อืม อืม
พอดีแต่ก่อนข้างมอชอมันแออัดคนก็เริ่มออกมานี้แล้วก็มาสร้างบ้านมาทำแบบอาร์ตแบบธรรมชาติอะค่ะจะเป็นกลุ่มของนักศึกษาอะไรมาเที่ยวหรือ
อืม
พวก ต่างชาติค่ะมาเดินดูแต่ก็ บรรยากาศโดยรวมแล้วเป็นธรรมชาติค่ะนั่งเล่นแบบสบาย
ค่ะ อาร์ตอาร์ต
ๆวิดีโอหรือไลฟ์สด
วิดีโอ
วิดีโอนี่มีก็ไลฟ์สดดีๆนี่